สวัสดีจ้าทุกๆคนไม่ได้เจอกันหลายวันนะคะทุกคนจ้า มาจ้าทุกคน อาหารเย็นนะคะ กินเส้นแล้วค่ะทุกคนจ้า อันนี้เป็นเส้นโซบะนะคะทุกคนแล้วก็ ต้มโครงไก่นะคะทุกคนจ้าใส่เส้นโซบะแล้วก็ผักขมนะคะผักขมฝรั่งนะคะทุกคน มาจ้าทุกคนมากินด้วยกันนะคะ ร้อนๆเลยค่ะทุกคนจ้า ต้มเสร็จเมื่อกี้เนี่ย อืม แซ่บพี่น้องอร่อย <laughs> โครงไก่จากที่แฟนทำไก่อบวันนั้นนะคะทุกคนจ้ะ ร้อนมาก มาหน้าสดเลยนะคะทุกคนจ้ะ หน้าสดๆเลิกงาน อะไรนี่ ไก่เหรอ อืม อะไรส้ม <laughs> ว่าอยู่ว่าตอนอะไร ส้ม แฟนเขาอบไก่มานั้นเขาเอาส้มใส่ <laughs> ส้มมันติดมากับ กับโครงไก่ เข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้องเอ๋ย ตอนเช้าๆอากาศเย็นเย็น ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มานะคะทุกคนจ๋า <laughs> ช่วงนี้ขี้เกียจ ขี้เกียจทำคลิปแล้วเหนื่อยแล้วค่ะทุกคน เริ่มเหนื่อย ทำงานก็เหนื่อยแล้ว ก็เลยไม่ค่อยได้มาค่ะทุกคนค่ะ เพื่อนๆหนีหมดแล้วมั้ง <laughs> เพื่อนๆหนีไปหมดแล้ว ไม่ค่อยได้มาขอโทษขออภัยนะคะทุกคนจ๋าเนาะ ก็ไปดู ไปชมคลิปให้เพื่อนๆมากนะคะทุกคนจ๋าช่วงนี้เหนื่อยแล้วก็ <laughs> ล้าๆหน่อยค่ะทุกคน มามั่งไม่มามั่ง อืมหนังไก่ หนังไก่ติดกระดูกมาด้วยนะคะทุกคนจ๋า นี่ก็ลืมเอาอันนั้นมานะ ถ้วยมาใส่กระดูก ใส่กระดูกไก่ อากาศหนาวเดี๋ยวไม่นานก็ หิมะก็คงจะตกแล้วค่ะทุกคน ไม่แน่ใจว่าตกหรือเปล่าเนาะ แต่คิดว่า ยังไม่ตกหรอกประมาณอีกเดือนสองเดือนนะคะทุกคนจ๋าประมาณนั้นนะ ชอบแทะกระดูก <laughs> กระดูกไก่ บางทีก็ทอดโครงไก่ไปด้วยค่ะทุกคนจ๋า ก็จริงโครงไก่เยอะกว่านี้ นี่เอาไปทอดแบ่งไปทอดแล้วก็ เอามาต้มกับเส้นโซบะค่ะทุกคน นี่ไม่ค่อยทิ้งนะของ นี่จะเก็บเอามาทำ ประยุกต์ใส่เอาค่ะทุกคนจ๋าของเหลือเนาะ เดี๋ยวนี้ขออนุญาตไปเอาถ้วยก่อนนะทุกคนจ๋ามาใส่กระดูกไก่ แป๊บนึงค่ะ มาแบบชุดอยู่บ้านเลยนะทุกคนจ้ะ ดูผม ผมนี้ต้องมัดค่ะก็เลยงอแบบนี้เลย เอานี้มาใส่ เพราะว่า กลับมาบ้านแล้วก็ ชุดไหนชุดนั้นนะคะทุกคนจ้ะชุดอยู่บ้านเลย เพราะว่า เวลาทำงานนี้ต้องม้วนผมขึ้น ผมนี้ผมนี้มันยาวแล้วก็ เดี๋ยวผมจะร่วง มะละกอซื้อมาวันนั้นตำครั้งเดียวไม่รู้เสียยังไม่รู้ ไม่ได้ตำอีกเลยค่ะทุกคนจ้ะ ทำงานแล้วไม่ค่อยมีเวลามาทำกินค่ะทุกคน เลิกมาก็เหนื่อยละ ไม่ก็กินไม่หมดนะคะเนี่ย เยอะ กระดูก อืมอร่อยค่ะทุกคนจ๋า เห็นไหมอิ่มแล้ว เวลาหิวมากๆก็บางทีก็ อิ่มเร็วค่ะทุกคนจ๋า กินไม่ได้เยอะ โอเคนะจ๊ะทุกคนจ๋าคลิปนี้ก็นี่ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าจ้ะทุกคนจ๋าเนาะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนจ้าที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะขอบคุณมากๆจ้ะขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะสวัสดีค่ะรวยๆเฮงๆปังๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ